ครับสวัสดีครับ นะครับ เพื่อนพี่น้องชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ของเรานะครับ วันนี้ก็ได้มีรถคูโบต้านะครับ จะเป็นคูโบต้า B1200 นะครับ มานำเสนอนะครับ จะเป็นคูโบต้า B1200 เครื่องยนต์3สูบนะครับ ตัวนี้ 4 wheel นะครับ ตัวนี้ 4 wheel สำหรับท่านใดสนใจเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ เข้าร่องอ้อยนะครับ หรือว่าทำรุ่นมันนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้นะครับ รถก็สภาพเดิมๆครับสวยๆนะครับ จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฐานล้อกว้าง 90 เซนนะครับ ล้อหลังสามารถขยับได้นะครับล้อหลังสามารถขยับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเครื่องยนต์3สูบ12 แรงนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่นะครับในแถมโรตารี่ด้วยนะครับโรตารี่1เมตร10เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ โรตารี่1เมตร10เซนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สมบูรณ์นะครับ ระบบไฮดรอลิกระบบเกียร์ดีหมดนะครับเราลองปั่นโรตารี่ดิ นะครับ โรตารี่นะครับ วิดีโอใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมติ้ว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 นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูนะครับ วิ่งให้ดูอ้าวลองวิ่งดูสิ นะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับสำหรับท่านใดสนใจหาไปใช้ใน ร่องอ้อยนะครับ หรือว่าร่องมันนะครับ ช่วงนี้แรงงานหายากนะครับ เราก็ใช้เครื่องจักรแทนแรงงานนะครับ ปุ๋ยยาแพงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ฐานล้อกว้าง 90 เซนนะครับ ล้อหลังก็สามารถขยับได้ตามสะดวกนะครับ สนใจเชิญเลือกชมได้เลย ครับคันนี้ราคาไม่แพงครับ เปิดราคาที่ 95,000 บาทนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ น่าใช้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ เกียร์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ 4 wheel หรือว่าโรตารี่นะครับไฮดรอลิกนะครับ ท่านไหนสนใจก็นะครับ มาทดลองขับก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะ มาทดลองขับก่อนได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0861026521 นะครับ เบอร์ไลน์ 0930855104 นะครับ อยู่ ถนนเส้นพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ 700 เมตรนะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับรั้วขาวๆนะครับ ตรงโค้งนะฮะ นะครับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชม หรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ครับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่มาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะครับ ครับตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้เลยนะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ ไลน์ก็ที่แจ้งไปนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ